สวัสดีค่ะ พวกเราช่องวิทยาศาสตร์น่ารักนะคะ
โดยในวันนี้นะคะจะเป็นของชั้นป .สี่ เรื่องโครงสร้างของพืชค่ะ
ไปลุยกันเลยค่ะ โครงสร้างของพืชนะคะ พืชประกอบด้วยอวัยวะที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด ซึ่งอวัยวะแต่ละส่วนของพืชนั้นมีหน้าที่และส่วนประกอบแตกต่างกัน แต่ทำงานเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน หากขาดอวัยวะใดส่วนหนึ่งไป อาจทำให้พืชนั้นผิดปกติหรือตายได้ และยังมีปัจจัยบางประการที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นราก รากคืออวัยวะที่เป็นส่วนประกอบของพืชที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ ไม่มีข้อ ปล้อง ตา และใบ รากเจริญเติบโตตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่ดิน มีขนาดและความยาวแตกต่างกัน รากของพืชมีหลายชนิด ได้แก่ รากแก้ว เป็นรากที่งอกออกจากเมล็ด โคนรากแก้วจะมีขนาดใหญ่แล้วค่อยๆเรียวไปจนถึงปลายราก รากแขนงเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้ว จะเจริญเติบโตขนานไปกับพื้นดินและสามารถแตกแขนงไปได้เรื่อยๆ รากฝอยเป็นรากที่มีลักษณะและขนาดโตสม่ำเสมอกัน
จะงอกออกมาเป็นกระจุก
รากขนอ่อนหรือรากขนเป็นขนเส้นเล็กๆจำนวนมาก
ที่อยู่รอบๆปลายรากทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและแร่ธาตุ
โดยรากของพืชสามารถจำแนกได้สองระบบก็คือ หนึ่ง ระบบรากแก้วหมายถึงระบบรากที่รากแก้วเป็นรากหลักเจริญเติบโตได้เร็วขนาดใหญ่และยาวกว่ารากอื่นๆ
ข
รากแขนงแตกออกมาจากรากแก้ว ที่ปลายรากแขนงจะมีรากขนอ่อนงอกออกมา เช่น รากผักบุ้ง รากมะม่วง เป็นต้น สอง ระบบรากฝอย หมายถึง ระบบรากที่มีรากฝอยเป็นจำนวนมาก ไม่มีรากใดเป็นรากหลัก มีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆ แผ่กระจายออกไปโดยรอบโคนต้น ที่ปลายรากฝอยจะมีรากอ่อนงอกออกมา เช่น รากข้าวโพด รากหญ้า รากมะพร้าว เป็นต้น
ลำต้นนะคะ ลำต้นคืออวัยวะของพืชที่โดยทั่วไปเจริญอยู่เหนือพื้นดินต่อจากราก มีขนาดรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันไป ลำต้นมีทั้งลำต้นอยู่เหนือดินเช่น มะละกอ มะม่วง มะนาว ชมพู่ เป็นต้น และลำต้นอยู่ใต้ดิน เช่น ขิง ข่า ขมิ้น กล้วย หญ้าแพรก พุทธรักษา เป็นต้น ซึ่งลำต้นประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนคือ หนึ่ง ข้อ เป็นส่วนของลำต้นบริเวณที่มีกิ่ง ใบ หรือตางอกออกมา ลำต้นบางชนิดอาจมีดอกงอกออกมาแทนกิ่ง หรือมีหนามงอกออกมาแทนกิ่งหรือใบ สอง ปล้อง เป็นส่วนของลำต้นที่อยู่ระหว่างข้อแต่ละข้อ สาม ตา เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของลำต้น ทำให้เกิดกิ่ง ใบ และดอก ตามีรูปร่างโค้งนูน หรือรูปกรวย ประกอบด้วยตายอดและตาข้าง ใบ คืออวัยวะของพืชที่เจริญออกมาจากข้อของลำต้นและกิ่ง ใบส่วนใหญ่จะมีสารสีเขียวเรียกว่า คลอโรฟิลล์ ใบมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไปตามชนิดของพืช ใบประกอบด้วย
ก้านใบ แผ่นใบ
และเส้นใบ นอกจากนี้ใบของพืชยังมีลักษณะอื่นๆที่แตกต่างกันอีก ได้แก่ หนึ่ง ขอบใบ พืชบางชนิดมีขอบใบเรียบ บางชนิดมีขอบใบหยัก สอง ผิวใบ พืชบางชนิดมีผิวใบเรียบเป็นมัน บางชนิดผิวด้าน หรือขรุขระ สาม สีของใบ พืชส่วนใหญ่จะมีสีเขียว แต่บางชนิดมีใบสีอื่น เช่น แดง ส้ม เหลือง สี่ เส้นใบ เส้นใบของพืชมีการเรียงตัวในสองลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง เรียงตัวแบบร่างแห เช่น ใบมะม่วง ตำลึง อัญชัน ชมพู่ เป็นต้น สอง เรียงตัวแบบขนาน เช่น ใบกล้วย หญ้า อ้อย มะพร้าว ข้าว เป็นต้น และชนิดของใบมีดังนี้ หนึ่ง ใบเดี่ยว คือใบที่มีแผ่นใบเพียงใบเดียวติดอยู่บนก้านใบที่แตกออกจากกิ่งหรือลำต้น เช่น ใบมะม่วง ชมพู่ กล้วย ข้าว ฟักทอง ใบเดี่ยวบางชนิดอาจมีขอบใบเว้าหยักลึกเข้าไปจนดูคล้ายใบประกอบ เช่น ใบมะละกอ สาเก มันสำปะหลัง เป็นต้น สอง ใบประกอบ คือใบที่มีแผ่นใบแยกเป็นย่อยๆ หลายใบ ใบประกอบยังจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง ใบประกอบแบบฝ่ามือ เป็นใบประกอบที่มีใบย่อยแต่ละใบแยกออกจากจุดเดียวกันเป็นส่วนของโคนก้านใบ พืชบางชนิดอาจมีใบย่อยสองใบ เช่น มะขามเทศ หรือสามใบ เช่น ยางพารา ถั่วเหลือง ถั่วฝักยาว บางชนิดอาจมีสี่ใบ เช่น ผักแว่น หรือมากกว่าสี่ใบ เช่น ใบนุ่น หนวดปลาหมึก ใบย่อยดังกล่าวอาจมีก้านใบหรือไม่มีก็ได้ สอง ใบประกอบแบบขนนก เป็นใบประกอบที่มีใบย่อยแต่ละใบแยกออกจากก้านสองข้างของแกนกลางคล้ายขนนก ปลายสุดของใบประกอบอาจมีใบเดียว เช่น ใบกุหลาบ หรืออาจมีใบย่อยสองใบ เช่น ใบมะขาม ดอก ก็คือ อวัยวะสืบพันธุ์ของพืช ทำหน้าที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศที่เกิดจากตาชนิดตาดอกที่อยู่ตรงบริเวณปลายยอด ปลายกิ่ง บริเวณลำต้น ตามแต่ชนิดของพืช ดอกประกอบด้วยส่วนต่างๆสี่ส่วน แต่ละส่วนจัดเรียงเป็นชั้นเป็นวงตามลำดับ จากนอกสุดเข้าสู่ด้านในคือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย
หนึ่ง กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดมักมีสีเขียวคล้ายใบ กลีบเลี้ยงจะช่วยห่อหุ้มส่วนที่อยู่ข้างในดอกไว้ ในขณะที่ดอกยังอ่อนอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง สอง กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดมา มักมีสีสวยและมีกลิ่นหอม ช่วยให้ต้นไม้มีความสวยงาม ดอกไม้บางชนิดจะมีต่อมน้ำหวานอยู่ที่โคนกลีบดอกทำให้ดอกมีกลิ่นหอม ช่วยล่อแมลงให้บินมาตอมและผสมเกสร สาม เกสรตัวผู้ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไป เป็นอวัยวะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชเกสรตัวผู้ประกอบด้วย
สามจุดหนึ่ง อับละอองเรณู ซึ่งมีละอองเรณูอยู่ภายใน มีลักษณะเป็นผงสีเหลือง
และภายในละอองเรณูมีเซลล์สืบพันธุ์ และ สามจุดสอง ก้านชูอับละอองเรณู
สี่ เกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ประกอบด้วย สี่จุดหนึ่ง ยอดเกสรตัวเมีย คือส่วนปลายสุดของก้านเกสรตัวเมีย มีลักษณะเป็นปุ่ม มีขน สี่จุดสอง ก้านเกสรตัวเมีย คือส่วนที่อยู่ต่อจากยอดเกสรตัวเมียลงมา มีลักษณะเป็นท่อยาวเรียวลงมาถึงรังไข่ สี่จุดสาม รังไข่ คือส่วนที่อยู่ติดกับฐานรองดอก มีลักษณะพองโตออกเป็นกระเปาะ สี่จุดสี่ ออวุล คือส่วนที่อยู่ภายในรังไข่มีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ สีขาวนวล ในส่วนของชนิดของดอกนะคะ ดอกของพืชโดยทั่วไปมีส่วนประกอบที่สำคัญครบสี่ส่วนคือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย แต่ดอกของพืชบางชนิดมีส่วนประกอบไม่ครบสี่ส่วน จึงจำแนกออกเป็นสองประเภท โดยพิจารณาจากส่วนประกอบเป็นเกณฑ์ได้แก่ หนึ่ง ดอกสมบูรณ์ คือดอกที่มีส่วนประกอบครบสี่ส่วน ได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย และ สอง ดอกไม่สมบูรณ์ คือดอกที่มีส่วนประกอบไม่ครบสี่ส่วน ถ้าพิจารณาจากเกสรของดอกที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์เป็นเกณฑ์จะจำแนกออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง ดอกสมบูรณ์เพศ คือดอกที่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน สอง ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือดอกที่มีเกสรเพศผู้หรือเกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกเพียงเพศเดียว ดอกที่มีเกสรเพศผู้เพศเดียวเรียกว่าดอกเพศผู้ และดอกที่มีเกสรเพศเมียอย่างเดียวเรียกว่าดอกเพศเมีย
ผลนะคะ คือรังไข่ที่เจริญเต็มที่แล้ว รังไข่ดังกล่าวอาจเจริญเปลี่ยนแปลงภายหลังการปฏิสนธิ ซึ่งจะมีเมล็ดอยู่ภายในหรือเจริญมาโดยไม่ได้รับการปฏิสนธิหรือพาร์ทีโนคาร์ปี
ผลประเภทหลังนี้โดยทั่วไปจะไม่มีเมล็ด เรียกว่าผลพาร์ทีโนคาร์ปิก เมล็ดเป็นแหล่งสะสมสารพันธุกรรมของพืชชนิดนั้นๆ และสามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้ ผลของพืชบางชนิดอาจมีส่วนอื่นๆของดอกเจริญควบคู่มากับรังไข่ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของผลด้วย เช่น มังคุด แอปเปิ้ล ฝรั่ง ทับทิม มีกลีบเลี้ยงรวมอยู่ ชมพู่ แอปเปิ้ล และมะเดื่อ มีส่วนของฐานดอกรวมอยู่ เป็นต้น
เมล็ดนะคะ ประกอบด้วยส่วนสำคัญคือ เปลือกหุ้มเมล็ด ต้นอ่อน และอาหารสำหรับเลี้ยงต้นอ่อน ส่วนที่คล้ายต้นและใบเล็กๆอยู่ภายในเมล็ดคือ ต้นอ่อนและส่วนที่มีสีขาวหนา แยกออกได้เป็นสองซีกคือ อาหารสำหรับเลี้ยงต้นอ่อน เปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เกิดจากเยื่อที่หุ้มไข่ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับเอมบริโอ ป้องกันการสูญเสียน้ำ เปลือกหุ้มเมล็ดมีสองชั้นคือเปลือกชั้นนอก จะหนาเหนียวและแข็งเรียกว่าเทสตา
ส่วนเปลือกชั้นในมักเป็นเยื่อบางๆเรียกว่าเทคเมน
เอนโดสเปิร์มทำหน้าที่สะสมอาหารพวกแป้ง ไขมัน โปรตีน และน้ำตาลให้แก่เอมบริโอ
เอ็มบริโอเจริญจากไซโกตมีส่วนประกอบที่สำคัญคือ ใบเลี้ยง มีหน้าที่เก็บสะสมอาหารให้แก่เอ็มบริโอและป้องกันการบุบสลายของเอ็มบริโอขณะที่มีการงอก และลำต้นอ่อนประกอบด้วยสองส่วนคือ ลำต้นอ่อนเหนือใบเลี้ยงเรียกว่าเอปิคอติน มีส่วนปลายสุดเรียกว่ายอดอ่อน ซึ่งเจริญเป็นลำต้นก้าน ใบและดอก ส่วนลำต้นอ่อนใต้ใบเลี้ยงเรียกว่าไฮโปคอตติล มีส่วนปลายสุดเรียกว่ารากอ่อน จะเจริญไปเป็นรากแก้ว ลักษณะการงอกของเมล็ดนะคะ แบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง การงอกที่ชูใบเลี้ยงขึ้นมาเหนือดิน รากอ่อนจะงอกโผล่พ้นเมล็ดออกทางรูไมโครโพร์เจริญสู่พื้นดิน จากนั้นไฮโปคอติกจะงอกและเจริญยืดยาวตามอย่างรวดเร็ว ดึงส่วนของใบเลี้ยงกับเอปิคอติกขึ้นมาเหนือดิน เช่น การงอกของพืชในใบเลี้ยงคู่ต่างๆ สอง การงอกที่ฝังใบเลี้ยงไว้ใต้ดิน พืชพวกนี้มีไฮโปคอติกสั้นเจริญช้า ส่วนเอปิคอติกและยอดอ่อนเจริญยืดยาวได้อย่างรวดเร็ว เช่น เมล็ดข้าว ข้าวโพด หญ้า การฟักตัวของเมล็ด หมายถึงสภาพที่เอ็มบริโอในเมล็ดสามารถคงสภาพและมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่เกิดการงอก
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part ที่สองเนาะ ซึ่งใน part ที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดซึ่งพี่นะคะจะลงไว้ให้ใน description นะคะ ก็คือจะมาในส่วนของเรื่องส่วนต่างๆของพืชดอกนั่นเอง ก็คือคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนลากคำลงไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง และยกตัวอย่างชนิดของพืชดอกมาอย่างน้อยสามชนิดนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มในส่วนแรกก็คือ ส่วนที่อยู่ในดิน อะไรเอ่ยที่อยู่ในดินคะ ตรงนี้คืออะไรคะ คือรากเนาะ รากใช่ไหมคะ ก็คือรากเนาะ เราก็จะเขียนลงไปเลยว่า รากนะคะ ราก แล้วรากมีหน้าที่ทำอะไรล่ะ อ่า ทำอะไรนะ ใน part แรกที่เราเรียนไปก็จะทำหน้าที่ในการอะไรคะ ดูดน้ำใช่ไหม ดูดน้ำและแร่ธาตุส่งลำเลียงไปยังลำต้น ถูกต้องไหมคะ เราก็จะมาใส่ไว้เลยตรงนี้ พี่ขออนุญาตไม่เขียนแล้วกันเนาะ เราในส่วนถัดไปล่ะคะ ก็คือในส่วนของลำต้นที่โผล่พ้นเหนือดินมานิดนึงอะเนาะ มันก็จะเป็นในส่วนของลำต้น เราก็จะเอาใส่คำว่าลำต้นลงไป
ซึ่งลำต้นนะคะมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย ลำต้นมีหน้าที่ชู ชูอะไรคะ พี่เอาสีเขียวดีกว่าเนาะ ชู กิ่งก้านใบ ลำเลียงน้ำ ธาตุอาหารไปยังในส่วนต่างๆเนาะ พี่ก็ขออนุญาตไม่เขียนแล้วกัน แล้วต่อมานะคะก็คืออะไรคะ ก็คือในส่วนของดอกนั่นเอง อันนี้เราเรียกว่าอะไร ดอกมันใช่เปล่า ดอกของต้นไม้ มันก็คือดอกเนาะ เราก็จะเขียนว่าดอกนะคะ ดอก แล้วมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย มีหน้าที่ในการ การทำอะไรคะ สืบพันธุ์ ถูกต้องเปล่า มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์เนาะ สืบพันธุ์ แล้วอะไรล่ะที่มีหน้าที่ในการขยายพันธุ์ เอ อะไรนะที่จะมีเมล็ดอยู่ข้างใน เราเรียกว่าอะไรนะ เหมือนส้มอ่ะ เดี๋ยวพี่ใส่รูปให้ดู เห็นไหม ส้ม ข้างในก็จะมีเมล็ดถูกต้องเปล่า มันคืออะไรของต้นส้ม มันคือลูก แล้วลูกเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าผลถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะเรียกในส่วนตรงนี้ว่าผล ซึ่งผลก็จะมีหน้าที่ในการ การทำอะไรคะ มีหน้าที่ในการขยายพันธุ์ แล้วในส่วนถัดไปล่ะ ส่วนถัดไปใบสีเขียวๆเนี่ย ที่เขาบอกว่ามีคลอโรฟิลล์อยู่ มันคืออะไรคะ มันก็คือใบนั่นเอง ใบ ใบมีหน้าที่ทำอะไรคะ มีหน้าที่เกี่ยวข้องอะไรกับแสงแดดนะ มีหน้าที่สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสง เราจะเน้นคำว่าด้วยแสงนะคะ สร้างอาหาร ขออภัยในลายมือด้วยนะคะ สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ สังเคราะห์ด้วยอะไรคะ สังเคราะห์ด้วยแสง สังเคราะห์ด้วยแสง เพราะอะไรคะ ทำไมเราถึงจะต้องมีคำเน้นด้วยคะว่าต้องใส่คำว่าด้วยลงไปด้วย รู้ไหม เพราะถ้าเราไม่มีคำว่าด้วยลงไปนะคะ นั่นแสดงว่าพืชมีแสงในตัวเอง ซึ่งมันไม่ถูกต้องใช่เปล่า ในการสังเคราะห์แสงอย่างเงี้ย พืชจะมีแสงในตัวเองนี่ก็ไม่ใช่ถูกไหม มันก็เลยจะต้องมีคำว่าด้วยลงไปนะคะ จะต้องใส่คำว่าด้วยลงไปเสมอ ว่าพืชนะคะสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง แล้วในส่วนถัดมาก็คืออะไรคะ จงยกตัวอย่างชนิดของพืชออกมาอย่างน้อยสามชนิด คือดอกอะไรคะ ดอกชบา เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ดอกชบานะคะก็จะเป็นดอกประเภทไหน ประเภท ดอกสมบูรณ์เพศ ดอกสมบูรณ์เพศนั่นเอง เพราะว่าอะไรคะ ดอกสมบูรณ์เพศก็คือ จะมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันถูกต้องไหม แล้วในส่วนต่อมานะคะ พี่ก็จะยกตัวอย่างเช่น อ่า ดอกตำลึง ดอกตำลึงนะคะ ก็จะเป็นดอกที่ทำไมเอ่ย ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศ เพราะอะไรอะหรอ เพราะว่าในดอกตำลึงนะคะ ก็จะมีแค่เกสรเพศผู้ไม่ก็เกสรเพศเมีย เพศใดเพศหนึ่งนะคะ อยู่ในดอก มันถึงเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ แล้วในส่วนถัดมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงดอกอะไรดีนะ ดอกกุหลาบแล้วกันเนาะ ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเป็นดอกแบบไหนเอ่ย ก็จะเป็นดอกประเภทไหนคะ เป็นดอกประเภทสมบูรณ์ เพราะว่าอะไรเอ่ย
มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย
แล้วก็จะมีกลีบดอกและกลีบเลี้ยง เห็นไหม มันเลยครบสี่ส่วน เลยกลายเป็นดอกสมบูรณ์
สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้น้องๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย